รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนวันนี้นะครับผมบุกมาที่สปสชเลยนะครับ มาเป็นกันเองกันนะครับ ถึงห้องของรองเลขาธิการสปสชนะครับ คุณหมอครับถ้าไม่ถามคุณหมอมาถึงนี่ไม่ถามไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย สถานการณ์โควิด -19 ก็ ไปทั่วไปหมดนะทั้งโลกใบนี้ พอพูดอย่างนี้ปั๊บ พอเกิดสถานการณ์นี้เนี่ยสปสชเนี่ยเข้าไปสนับสนุนหรือไปทำอะไรบ้างไหมฮะ
ครับก็นำเรียนอย่างนี้นะฮะว่า <coughs> พอเกิดสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ก็เหมือนที่ตอนนี้คำฮิตคำหนึ่งเนาะ New Normal
<laughs> ใช่ใช่
นะครับ วิถีชีวิตใหม่นะครับแต่จริงๆมันก็คือการที่ทำให้มนุษย์เรามันต้องปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนวิธีการเยอะมาก ส่วนของสปสชต้องนำเรียนอย่างนี้นะฮะว่าเบื้องต้นช่วงที่สถานการณ์โรคกำลังระบาดนะครับเราเองก็มีส่วนที่สนับสนุนอยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คือในเรื่องของการ คัดกรองหรือเป็นการป้องกันโรคนะครับก็คือว่าซึ่งการ คนที่มีภาวะเสี่ยงนะครับซึ่งอันนี้เราว่าตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะอย่างเช่น เดิมทีตอนช่วงเริ่มต้นๆก็อาจจะจำได้อยู่นะครับว่า จะมาจากต่างประเทศหรือไปสัมผัส คนป่วยและทั้งหลายแหล่พวกนี้เราเองจะให้คัดกรองหมดนะครับแล้วสปสชเราสนับสนุนงบประมาณ เพราะว่าภายใต้รัฐธรรมนูญนี้เขียนชัดเจนนะฮะ รัฐต้องให้การดูแล กับประชาชนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือภัยพิบัติหรือโรคติดต่อร้ายแรงแล้วทั้งครับผม ฮะซึ่งเขียนไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นหน้าที่สปสชเราก็ต้องไปตั้งงบประมาณเพื่อให้การจัดบริการเกิดขึ้นมาเพราะถ้าเราไม่ตั้งงบประมาณเดี๋ยวโรงพยาบาลอาจจะบางคนไปเข้าเอกชนบ้างไปเก็บเงินเขาอะไรทั้งหลายแหละนะครับอันนั้นคือเรื่องของการตรวจคัดกรองเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันโรค
เอ๊ะ มันเป็นสถานการณ์ที่มันเป็นภัยพิบัติที่อยู่มันก็เกิดขึ้นมา
ครับ
เงินเราก็เราตั้งเงินตรงนี้ไว้เหรอครับ
อ๋อเริ่มต้นเราไม่มีฮะแต่เนื่องจากก็ทางรัฐบาลแหละครับก็ต้องตั้งจากงบกลางขึ้นมา
เออ ครับ มาช่วยเลย
ครับก็ต้องมาสนับสนุนเพราะถือว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยมันเกิดปัญหาเพราะโดยหลักของการตั้งงบประมาณยังไงเขาต้องมีงบกลางไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย
อืม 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 ใช่ เพราะไม่มันก็มาแชร์งบประจำที่เราวางแผนไว้
อ๋อไม่ครับตรงนี้เราเองไม่มากินกับงบที่เรามีอยู่
อืม งบประจำเลย
ครับ
นี่งบใหม่เพิ่มเข้ามา
ถูกต้องครับ
เพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
และส่วนหนึ่งเราก็ยังมีเรื่องของการเพิ่มค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเพราะจะเห็นได้ชัดว่าหนึ่งคนไข้จะต้องตรวจ อะไรล่ะตรวจหาเชื้อโควิดเนาะซึ่งเริ่มต้นราคาค่าเทสอะไรพวกนี้มันค่อนข้างแพงหรือการใส่ชุดเพื่อป้องกันของแพทย์บุคลากรพวกนี้มันเป็นต้นทุนหมด
ต้นทุนหมด
นะครับซึ่งก็ต้องมีชดเชยเพิ่มเติมเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแต่งบเก่าเนี่ยแล้วคนไข้ที่ยังต้องรักษาที่มันไม่ได้เกี่ยวกับโควิดนะก็อาจจะกลายเป็นเราไปผลักภาระให้กับโรงพยาบาล
อืม อืม อืมนั่นหมายความว่าพอฟังดูแล้วคือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเราก็อัดงบเข้าไปช่วยใช่ไหมเสื้อผ้าหน้าผมพูดง่ายๆหน้ากกหน้ากาก
นะฮะ ใช่ครับ ครับครับครับ
คนไข้ที่เข้ามาเพื่อการตรวจ
ครับอันนี้ก็มี
ก็มาเก็บเงินเรา
ครับครับ
โรงพยาบาลต่างๆ
ครับ
ทั่วประเทศนะฮะตอนโควิดเนี่ย
อ๋อทั่วประเทศครับ
พูดง่ายๆว่าเดินไปตรวจนี่มาเก็บเงินเราได้หมด
ครับแต่ต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขเขาประกาศนะฮะว่าคนประเภทไหนที่สามารถตรวจได้อะไรทำนองนี้
ไม่ใช่ไอทีสองทีแล้วก็เดินไป
ครับอะไรทำนองนั้นซึ่งมันต้องมีเกณฑ์นะฮะ
<laughs>
นะครับ
ต้องแพทย์ดูแล้วว่า
ใช่ฮะ
อันนี้ควรจะต้องตรวจ
ครับหรือไปพื้นที่เสี่ยงมาไปจะไปสัมผัสมาหรือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขพวกนี้เขาต้องรับการตรวจเพราะวันๆเขาก็เจอแต่คนไข้พวกนี้ถือว่าเป็นเสี่ยงสูงมากอะไรทำนองนี้นะครับ
ใช่ไหมครับ จากนี้พอได้งบประมาณมาต้องแอดไซน์เขาเลยต้องจัดแจงกระจายงบไปตามกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มีปัญหาอะไรบ้างไหมฮะหมายถึงจากสถานการณ์เนี่ยมีปัญหาอะไรหนักใจบ้างไหมสปสช
ผมว่าจริงๆก็ไม่น่าหนักใจนะ
เหนื่อยขึ้นไหมเอางี้ดีกว่าวุ่นวายขึ้นไหม
ก็ผมว่าจริงๆน่าต้องบอกว่าบุคลากรสาธารณสุข เนาะที่เขาค่อนข้างเหนื่อย
เหนื่อยกว่าเราเขาเหนื่อยกว่าเรา
ครับ ไอเราก็แค่ทำหน้าที่ support เพื่อให้เขาทำงานได้
อืมอืม
แล้วไม่ให้เขาเป็นอุปสรรคเนาะผมว่าจืริงๆแล้ว
อ ม
ก็เหมือนที่ผมนำเรียนแต่ต้นเนาะว่าสังคมไทยเรายังมีการเอื้อเฟื้อต่อกัน มีการช่วยเหลือจุนเจือกันนะครับเราเองไม่ได้มองว่าอันนี้หน้าที่คุณอันนี้หน้าที่ฉันนะครับ
พอมาอย่างนี้นะฮะ สถานการณ์มันก็โอเครู้สึกว่าตอนนี้มันก็เป็นไปในแนวทางที่ดีและสปชตอนนี้ต้องเตรียมทำอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับก็ต้องนำเรียนนะครับตอนช่วงโควิดแรกๆเนี่ยเราค่อนข้างกังวลโดยเฉพาะ ผู้ประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง อาจจะโอกาสเข้าถึงบริการนี่อาจจะลดลงเพราะตอนนั้นนี่โรงพยาบาลนี่บอกว่าถ้าคนไข้โรคเรื้อรังคนไข้อะไรเนี่ยกลับไปรับยาที่บ้านให้หมด นะครับก็จะมารับบริการตรงนี้นี่มันมีความเสี่ยงแต่ปัญหาว่าพอกลับไปรับยาที่บ้านกับคนไข้ที่เคยมาหาแพทย์ทุกเดือนหรือทุก2เดือนเนี่ยตอนนี้ใครจะดูแลเขา
อืม
หรือเกิดเจ็บป่วยฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วต้องนำเรียนว่าเราเองนอกจากสปสช.เราบริหารเรื่องเงินแล้วเนี่ยเราก็มีการสร้างเครือข่าย
อืม
นะทั้งเครือข่ายฝั่งผู้ประกอบวิชาชีพนะแพทย์พยาบาลอะไรทั้งหลายแหละเราก็ยังมีเครือข่ายของกลุ่มผู้ป่วยต่างๆด้วยอยู่ นะครับมีกลุ่มผู้ป่วยไตกลุ่มผู้ป่วยคนพิการนะครับเพื่อที่จะได้รับเสียงสะท้อนจากในพื้นที่เพราะเครือข่ายเขาก็จะไปเก็บข้อมูลปัญหามาว่าเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราค่อนข้างจะกังวลก็กลัวว่าประชาชนจะเข้าไม่ถึงบริการในช่วงที่โควิด นะครับเพราะช่วงแรกๆนี่แพทย์พยาบาลทุกส่วนเขาก็ต้องเตรียมรับกับสถานการณ์เพราะไม่รู้ว่าจะมีคนไข้มากน้อยแค่ไหนงั้นถ้าอันไหนที่ทยอยออกไปได้ก็ออกไป
อืม
บทบาทของสปสช.ทำอะไรบ้างช่วงนั้นเราเองก็สนับสนุนในเรื่องของ
อืม
การส่งยาที่บ้าน นะครับก็มีงบประมาณชดเชยเป็นเรื่องของค่าดำเนินการเพื่อให้มันมีค่าไปรษณีย์อะไรทั้งหลายแหละเพื่อไปส่งยาให้กับผู้ป่วยได้ที่บ้าน
อ๋อเขาไม่สะดวกอะที่จะมาโรงพยาบาล
ครับ
ใช่ไหมฮะใครที่จำเป็นต้องมาประจำประจำทุกเดือน2
ครับ
เดือนเนี่ย เราส่งยาไปให้เลย
ครับ ครับ
โอ
ก็อาจจะอันนี้อย่างเช่นผู้ป่วย
้
HIV ที่อาการคงที่แล้วไม่ต้องดูแลมากอาจจะให้ยาไป3เดือน6เดือนได้เลย
อืม อ๋อ
นะครับเพื่อทำให้แต่สิ่งสำคัญคือเงื่อนไขเราคือคนไข้กับโรงพยาบาลหรือแพทย์เนี่ย ยังต้องติดต่อประสานกันได้
คนไข้คนป่วยที่อยู่ไกลๆในหมู่บ้านในตำบลเนี่ยยิ่งเกิดประโยชน์ใหญ่เลย
ครับเพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้ประชาชนมีสมาร์ทโฟนหมดทุกคนล่ะครับอันนั้นคือเรื่องหนึ่ง
ใช่ไหม อ่าใช่ กับระบบอินเทอร์เน็ต
เพราะจริงๆถ้ามองว่าหนึ่งคนไข้เนี่ยสะดวก
ครับ
เราไม่ต้องไปเสียเวลาเป็นวันๆถูกไหมฮะอย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยดูง่ายๆเลยจะไปโรงพยาบาลนะไม่ทราบเคยไปโรงพยาบาลศิริราชนะฮะ
ครับ โน
ถนนสะพานอรุณอมรินทร์นี่ก็แคบก็แคบนะรถก็ติดนะ
อ่าครับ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 
ครับกว่าจะไปต้องไปวนหาที่จอดรถอีก นะครับหรือถ้าจะไปแท็กซี่ก็ต้องจ่ายค่าแท็กซี่ไป
ตอนนี้ยังวุ่นวายไหมผมไม่ได้ไปนานยัง
อ๋อก็คนไข้ยังเยอะนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเป็นโรงพยาบาลที่ตั้งมานานนะครับแล้วก็จริงๆครับแต่ถ้าทำอย่างนี้ต่อไปคนไข้ก็สะดวก
เหรอ คือใครๆก็อยากรักษาล่ะ เออ อืม
แล้วเราก็จะมีเรื่องของนโยบายร้านยาพอดีร้านยานี่จริงๆต้องนำเรียนว่าก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการท่านนี้แหละครับที่ผลักดัน
อืม ท่านอนุทิน
ครับท่านอนุทินนี่แหละครับพยายามผลักดันให้เกิด
อื ม
ก็พอดีจริงๆเราก็เริ่มทดลองระบบนะพูดอย่างนี้นะฮะเราเริ่มทดลองระบบ แล้วก็พอดีช่วงโควิดมา ก็เป็นโอกาสดี ก็ทำให้คนไข้เนี่ยไปรับยาที่ร้านยา ความมั่นใจอย่างหนึ่งคือไปรับยาที่ร้านยายังเจอเภสัชกรเพราะว่าไม่ใช่ร้านยาไหนก็ได้เพราะเราต้องการให้มีร้านยาคุณภาพเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีเภสัชกรต้องเป็นไปตามมาตรฐานของการดูแล
คุณหมอเล่าลงรายละเอียดให้หน่อยได้ไหมครับอย่างเงี้ยตอนนี้เราทำที่ไหนบ้างลักษณะเป็นยังไง
ครับตอนนี้จริงๆมีลง
มันเหมือนร้านยาทั่วไปที่ขายยาเปล่า
ครับ ครับก็จริงๆก็คือก็คล้ายๆร้านยาขายยาทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำคือร้านยาต้องคุยกับหมอที่โรงพยาบาล ต้องมีข้อมูลเชื่อมโยงกัน
อืม อ๋อ
ครับว่าคนไข้คนนี้เป็นยังไงมีปัญหาด้านสุขภาพยังไงเจาะเลือดแล้วมีผลอะไรเพราะเภสัชกรเนี่ยเขาก็สามารถให้ความรู้กับคนไข้ในการใช้ยาได้
ถ้าอย่างนั้นผมถามงี้ได้ไหมหมายความว่าตัวโรงพยาบาลสมมติอยู่ต่างจังหวัดโรงพยาบาลก็ต้องรู้ว่าชาวบ้านอยู่หมู่บ้านนี้ร้านยาที่ใกล้คุณคือร้านนี้
ถูกต้องครับ
ข้อมูลมันต้องมี
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะหมอต้องแอสไซน์ว่าคุณมารับยาที่ร้านนี้ได้
ครับ ถูกต้องครับ
ไม่ต้องมาที่นี่
ถูกต้องครับ
ข้อมูลมันก็จะใช้เภสัชก็จะรู้อ๋อป้าคนนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ต่อไปก็
ไปเยอะยังไปเยอะยังมีมันก็
ตอนนี้มีคนไข้ออกไปประมาณหมื่นกว่าเคสเองเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มแล้วต้องนำเรียนอย่างนี้ส่วนหนึ่งคือชาวบ้านเราเนาะ ดีมันก็เคยชินเนาะเฮ้ย เคยถ้าเคยไปหาหมอแล้ววันหนึ่งเอ๊ะอยู่ๆจะไปให้หาอีกคนนึงแค่ไม่ต้องเภสัชนะฮะแค่บอกอ่ะส่งกลับไปอยู่โรงพยาบาลตรงนั้นเอ๊ะฉันไม่รู้จักหมอคนนี้เอ๊ะแล้วหมอคนนี้เขาจะเข้าใจฉันไหมอะไรทำนองนี้
อื
งั้นมันอาจต้องสร้างค่อยๆสร้างระบบแล้วค่อยๆสร้างความมั่นใจขึ้นมา
ม ร้านยาเขา เรียกอะไรร้านยาเข้าร่วมหรออย่างนี้ต้องร้าน
อ๋อต้องเป็นร้านยาต้องเข้าร่วม
ยาที่เข้าร่วมแล้วก็ต้องเราเป็นคนตรวจมาตรฐาน
ครับ ครับผม
เยอะอย่างครับเยอะไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็มีประมาณพัน ต้นๆแหละครับ
กระจายอยู่ทั่วประเทศ
ครับตอนนี้ก็มีกระจายอยู่ก็เกือบทุกจังหวัดของประเทศแล้วนะฮะ
ลงในระดับจังหวัดหรือตำบลครับตอนนี้
ตอนนี้ลงในระดับจังหวัดกับโรงพยาบาลในระดับอำเภอบ้างบางส่วนแต่ก็ยังไม่เยอะครับ
อำเภอว่า พันกว่าคุณหมอคาดเดาว่ามันน่าจะสักเท่าไหร่ถ้าทั้งประเทศ
ก็จริงๆก็
อยากเป้าหมายของสปสชอยากเห็นเท่าไหร่
ถ้าคงไม่ใช่เป้าหมายสปสชแล้วจริงๆเป็นเป้าหมายเชิงนโยบายเลยว่า
อ่า อ่า
ในอนาคตเนี่ยเราอยากให้ร้านยาคือแยกระหว่างเรื่องของการจ่ายยาจากโรงพยาบาลกับจากการจ่ายยาจาก ร้านยาเนาะเพราะบางครั้ง มันทำให้ถ้าเหมือนต่างประเทศเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องของการควบคุมการใช้ยาได้ดีขึ้นต่อไปคนไม่ใช่เอะอะปั๊บก็ไปซื้อยาอะไรมารับประทานก็ได้ แต่เราคาดหวังว่าการใช้ยาอย่างสมเหตุผล การที่ไม่ใช่เอายาไปแล้วไปกองทิ้งไว้ที่บ้านแล้วก็ไม่รับประทาน
นี่อันเนี้ย อันเนี้ยดีใช่
ปีปีหนึ่งเนี่ยเราสูญเสียค่ายาที่คนไข้ไม่รับประทานเนี่ยเป็นพันล้านนะ
อืม อื
แล้วลองคิดดูถ้าคิดง่ายๆตอนนี้ในสถานการณ์โควิดเนี่ย
ม
เงินพันล้านเนี่ย
ทำอะไรได้เยอะ
อาจจะเอามา
อืม
สร้างรายได้ให้กับคนที่กำลังตกงานได้
อืม
บางทีเราอาจจะต้องมองในหลายๆมุมแล้วมองว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจัดการระบบได้อย่างเงี้ย นะฮะต่อไปการบริโภคยาที่เกินความจำเป็นและที่สำคัญคือ ทานจนกลายเป็นป่วยเป็นโรคไตไปบ้างนะฮะเลือดออกในกระเพาะบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็จะไม่เกิด
อืม อันนี้ดีมากครับผมเสริมคุณหมอนี่ผมฟังดูแล้วคือหมายความว่า ผมเป็นร้านยาเองเนี่ย
ครับ
แล้วผมรู้ฐานข้อมูลคนป่วย
ครับ
ถูกไหมฮะในหมู่บ้านผมต้องใช้ยาอะไรใช้ยาอะไรผมก็ไม่ต้องสต็อกมากเลยผมก็มียาตรงตามความต้องการ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะอย่าพูดง่ายๆไม่สูญเปล่าอ่ะ
ครับ ครับ หรือวันนี้อาจจะเดินออกไปจ่ายตลาดผ่านหน้าร้านยาที่ฉันรับยาเป็นประจำ
อืม
เดินไปถามหน่อยสิเอ๊ะ ปกติชาวบ้านเรียกหมอหมดนะฮะก็อาจจะเรียกเภสัชก็หมอถามหน่อยสิไอ้ยาเนี่ยมันฉันได้มานานแล้วเนี่ยมันหมดอายุหรือยังต้องทิ้งไหมอะไรทั้งหลายแหละนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่ออันนี้คือความสะดวก ของประชาชนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพบริการที่จะได้เพิ่มขึ้น
คือพูดง่ายๆว่าเดินไปรับยาฟรี
ครับ
อันนี้ฟรีเลยใช่ไหมถ้าสมมติว่าดูอยู่ในทะเบียน
ครับ ครับ
มีใบสั่งจากแพทย์
ครับถูกต้องฮะ
อืมคุณผู้ชมครับที่ถามอย่างนี้เพราะว่ารายการเราก็ดูกันทั่วประเทศนะครับมันก็จะได้เป็นประโยชน์กับ คุณผู้ชมนะครับพันกว่าแห่งเราตรวจสอบได้ไหมว่าที่ไหนมีในมีฐานข้อมูลใน
อ๋อมีครับเพราะเดี๋ยวพอเราให้ตรวจสอบบนหน้าเว็บไซต์ได้
ได้ใช่ไหมฮะ
ครับและจริงๆตรงนี้นะครับผมกลับมองว่าแม้กระทั่งคนพิการ
อืม
ซึ่งพิการที่แบบเดินเหินได้เนาะหรือไปไหนมาไหนได้เองอะไรเงี้ยนะฮะกับคนพิการที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ยต่อไปก็จะสะดวกขึ้น
ครับ
นะครับอาจจะมีคนลงไปเยี่ยมบ้านได้ด้วยไปดูแลอะไรทั้งหลายแหละ
อื
นะครับมันก็จะไม่เกิดรายการแบบ
ม
อะไรล่ะ ที่นั่นที่นี่ถูกทอดทิ้งอยู่แพงเพิงหมาแหงได้ทำนองนี้ขึ้นมา
อืม อื มครับครับครับ
ถูกไหมฮะเพราะมันจะมีคนเริ่มเข้าไปดูแล
อืมใกล้กันมากขึ้น
มากขึ้นอะไรทั้ง ใช่ครับ
นะฮะผู้รักษาผู้ดูแลใกล้ใกล้
ครับ
ผู้ป่วยมากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับน่าสนใจ นะครับแสดงว่าโครงการนี้ก็เดี๋ยวก็ทำกันไปเรื่อยๆ
ครับก็โดยความมุ่งหวังว่า
นะครับ ขยายไปเรื่อยๆพูดง่ายๆว่านะ
ครับ ซึ่งเพียงแต่ว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยบางทีมันต้องทำความเข้าใจกับระบบทำความเข้าใจกับผู้คนที่อยู่ในระบบ
อืม อันนี้ข้อดีของโควิดก็มีเหมือนกัน
เพื่อให้เกิดความ ครับถูกต้องครับ
ทำให้เกิดเรื่องนี้ <laughs> นะครับแล้วมันมีอะไรอีกไหมฮะมีนอกเหนือจากตรงนี้คนพิการก็ได้รับประโยชน์ด้วยมีอะไร
ครับผม ครับ ก็นอกเหนือจาก สถานการณ์โควิดนะฮะตอนนี้คือจริงๆอันนี้จริงๆอาจจะไม่เกี่ยวกับระบบหลักประกันเนาะแต่ในอนาคตข้างหน้าซึ่งทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้มันเหมือนกับทุกคนก็ปิดบ้านตัวเองหมด
ครับ
ถูกไหมฮะคำว่าปิดบ้านตัวเองคือจะให้คนนอกเข้ามาบ้านเราเราเองก็ มันก็ไม่ไหว นะฮะเพราะเราก็หวาดระแวงเขาเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะนำเชื้อมาหาเราไหมเขาก็อาจจะหวาดระแวงเราเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเขาเข้ามาแล้วแล้วเขาจะติดเชื้อจากเราไหมอันนี้คือปัญหาที่มันทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไม่ได้
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าวัคซีนจะเป็น ในอนาคตนะฮะถ้าวัคซีนสามารถผลิตขึ้นมาได้แล้วตัวนี้มันจะกลายไปเป็นสิทธิประโยชน์ให้กับประชาชนต่อ
อ๋อ
เพราะว่าในทางการแพทย์หรือนักวิชาการเขาก็พูดแล้วว่าต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องอยู่กับพวกนี้มันไปอีกนานโดยเฉพาะเรื่องของโรคอุบัติใหม่อะไรทั้งหลายแหล่ งั้นต่อไปสำนักงานหลักประกันเราอาจจะต้องมานั่งมองอาจต้องจับมือกับกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของการควบคุมป้องกันโรคเนี่ยเป็นบทบาทกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วแต่อะไรที่มันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ต่อไปประชาชนจะต้องได้อย่างเช่นเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ย
อืม
นะฮะต่อไปใครบ้างจะต้องได้รับการฉีดวัคซีน
อื
ต่อไปมันต้องเป็นสิทธิประโยชน์เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า
ม
ก็เท่าที่ทราบเห็นตอนนี้ก็มีการประกาศราคาออกมาบ้างนะฮะว่าเข็มละ600
อืม
บาท ต้องถามว่าคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยนะครับวันหนึ่งรายได้ยังไม่ถึง600 บาทเนี่ยจะมีปัญญาไปฉีดวัคซีนไหม
ในฐานะที่สปสชเนี่ยต้องดูแลหลักประกัน สุขภาพของคนไทยทั้งหมด ผมอยากจะทราบนี้ว่าแล้วคุณหมอมองเรื่องไอ้สถานการณ์โควิดเนี่ย มันน่าจะเป็นยังไง
ก็อาจจะขอย้อนกลับเข้าว่า new normal นิดหนึ่งนะฮะคือมันต้องอาจต้องเปลี่ยนมุมมองและวิธีคิดใหม่หมด
ครับครับ
ระบบการจัดบริการบางอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนเมื่อกี้ที่นำเรียนไปแล้วว่าเราอาจจะต้องคนไข้อาจจะไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลแต่เราพยายามใช้เทคโนโลยีลงเข้าไปดูแลแต่ว่าเมื่อไหร่เราใช้เทคโนโลยีมันอาจจะมีเรื่องของต้นทุน
อืม
ต้องอาจต้องกลายเป็นต้นทุนที่ถูกบวกเข้าไปกับ
อืม
ค่าบริการอะไรทั้งหลายแหล่หรือไม่นะครับซึ่งแต่สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า พื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับตอนนี้ต้องนำเรียนว่าภายใต้ที่กฎหมายเขาเรียกว่ามันมีพรบสุขภาพปฐมภูมินะครับก็คือ
อืม
ใกล้บ้านใกล้ใจที่เราพูดถึงเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่องร้านยาเรื่องไปเจาะเลือดอะไรทั้งหลายแหละอันนี้แหละครับต่อไปสิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นคนที่ต้องลงไปดูแลเขามากขึ้นประชาชนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขเพราะกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นคนรับผิดชอบกับตัวกฎหมายนี้อยู่แต่ภายใต้ระบบหลักประกันเราเองก็อยากให้มีในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับเราถึงให้ประชาชนต้องไปลงทะเบียนตามหน่วยบริการประจำนะที่เราเรียก
อื ม อืม
งั้นต่อไปทิศทางมันจะเปลี่ยนไปว่าแทนที่คนต้องไปแออัดอยู่โรงพยาบาลใหญ่ไม่ใช่เจ็บป่วยเล็กน้อยจะต้องไปเนี่ยอาจจะต้องกลับไปมองว่าเอ๊ะบางครั้งอาจต้องไปดูที่หน่วยบริการปฐมภูมิก่อน
อืม
เพียงแต่ความเชื่อและความเคยชินของเราอาจจะเออปั๊บต้องไปโรงพยาบาลใหญ่ นะฮะงั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็ แนวโน้มอาจจะต้องเปลี่ยนคือ ชาวบ้านเราเนี่ยตระหนักรู้กับเรื่องสุขภาพมากขึ้น เรื่องของการที่เราจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยมีการส่งเสริมสุขภาพ เรื่องของการป้องกันโรค นะครับต่อไปประชาชนอาจต้องดูแลเรื่องนี้ โดยใช้สถานการณ์โควิดมาเป็นตัวผลักดัน
อื
นะครับ
ม
มันก็จะเป็นตัวที่สามารถปลุกกระแสได้
อืม
งั้นถ้าถามว่าณตอนนี้เขาเรียกว่าถ้าตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนนี่แหละนะครับคนที่ยังหวาดหวั่นกับโควิดอยู่แล้วคนก็เริ่มเปลี่ยนอะไรทั้งหลายแหละนะฮะก็พูดง่ายๆอย่าง
อืม
ตอนโควิดมาใหม่ๆนี่จะเห็นไหมฮะว่า พวกสารพัดรถส่งอาหารสั่งอาหารทางออนไลน์มั่งอะไรบ้างนะครับคือตัวนี้มันคือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
ใช่ อืม
เดิมทีคนรับบริการต้องเดินไปหาคนให้บริการแต่ต่อไปมันต้องเปลี่ยนบริการหรือคนให้บริการอาจจะต้องเดินเข้าไปหาคนรับบริการแทน
อืม
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีใช้อะไรเข้ามาแทนซึ่งเราจะเอาบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขไปเดินเยี่ยมบ้านทุกคนมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ นะฮะแต่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวระบบ ว่าใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำยังไงจะได้ทำให้แล้วทำให้ประชาชนรู้จักดูแลตนเองในเรื่องของสุขภาพได้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องท้าทายกับระบบ การให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขมากขึ้น
นั่นหมายความว่าคุณหมอในนามสปสชนี่ก็เริ่มคิดแล้วสิอาจจะต้องมีแอปจะต้องมีอะไรจะต้องถูกไหมฮะอะไรที่มันถึงตัว
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
สะดวก
ครับ
เร็วขึ้น
ครับ
นะฮะควบคุมได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะมีพวกนี้มันควบคุมได้หมดเลยเห็นตัวเลขเห็นอะไร
ถูกต้องครับ ครับก็ตอนนี้ที่เห็นชัดๆนะฮะอย่างเป๋าตังช่วงหนึ่งที่ให้มีการลงทะเบียนลงแล้วก็ต่อไป
อืม
เราเองก็มีแนวคิดอย่างนี้นะฮะเพราะว่าต่อไป คือเทคโนโลยีมันง่ายขึ้น นะครับต่อไปถ้าประชาชนเจ็บป่วยอย่างเช่น คนนี้เป็นหญิงตั้งครรภ์นะครับพอตัวเองรู้ว่าตัวเองเป็นหญิงตั้งครรภ์ปั๊บก็ไปลงทะเบียนก่อนว่าฉันเป็นหญิงตั้งครรภ์แล้วนะสปสช.ก็จะแจ้งสิทธิ์ว่าอ้าวคุณไปฝากครรภ์ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน5ครั้งโดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แล้วคุณจะไปรับบริการที่ไหน ก็ให้เขาเช็คดูคือเราให้ไปได้ทุกที่ นะครับที่เขาคิดว่าเขามีความเชื่อมั่นที่จะไปรับบริการ
โอ้ท่า คุณหมอบอกว่าแนวคิดหรือซุ่มทำอยู่
กำลังคง
ซุ่มทำอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ก็คงไม่ได้ซุ่มหรอกครับเพราะจริงๆเราเองก็ไปลอกจากเป๋าตังนี่แหละครับตอนนี้กำลังจะพยายามทำแต่คิดว่าถ้าระบบขึ้นได้เร็วอาจจะภายในปี2ปีนี้ต่อไประบบนี้ก็จะได้ใช้
อ๋อ อืม
นะครับแล้วก็เวลาไปใช้บริการปั๊บคนไข้ก็แค่ยิง
อืม
QR code ระบบข้อมูลก็จะเข้าในมือถือคนไข้
พออันนี้ขึ้นปั๊บคุณหมอก็ต้องมาคิดต่อสิเนี่ยทำไงให้ชาวบ้านชาวช่องมีสมาร์ทโฟน
ครับ ถูกต้องครับ
ทำไงให้ชาวบ้านชาวช่องมีระบบอินเทอร์เน็ต
ครับ คือตอนนี้มันก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้ฮะว่าบางคนอาจจะใช้สมาร์ทโฟนก็ยังไม่ค่อยเป็น
ครับ ครับ
ถึงมีก็ยังใช้ไม่ถูก
อืม
หรือ อีกคนส่วนหนึ่งที่อาจจะโดยเฉพาะระบบหลักประกันเราอาจจะเป็นคนที่มีรายได้น้อยจะทำยังไงให้เขามีสมาร์ทโฟนได้ในราคาที่มันไม่แพงเกินไปเพราะเดี๋ยวนี้สืมาร์ทโฟนราคาถูกๆก็เยอะแยะ
อืม อ ม อื
นะฮะกับต้องมีอินเทอร์เน็ตไหม
ม อืม
ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็พยายามผลักดันเรื่อง 5G อยู่
อืม
นะฮะแต่ที่สำคัญคือมันต้องไปเสีย ค่า airtime
เพราะนั่นหมาย
ให้กับเครือข่าย
พอพูดอย่างนี้เนี่ยผมฟังดูแล้วหมายความว่า ไอ้โควิดที่มันก็ทำให้เรา ปรับเปลี่ยน นะฮะป้องกันดูแล ซึ่งไม่รู้มันจะมาอีกเมื่อไหร่
ถูกต้องครับ
อาจจะไม่ใช่โควิดก็ได้เป็น อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะซึ่งมันมีแนวโน้มเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ได้บทเรียน
ครับ ครับ
อืมจะมีอะไรใหม่ๆให้เห็นบ้างไหมนอกเหนือจากตรงนี้
จริงๆตอนนี้ต้องนำเรียนนะฮะว่าส่วนหนึ่ง
ได้ข่าวว่าไปซุ่มสร้าง
เรา
เครือข่ายอะไรเต็มเลย
ครับคือจริงๆตรงนี้เราทำมานานพอสมควรแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เราพยายามจะผลักโดยจับมือกับหลายๆหน่วยงานนะครับแล้วก็จับมือกับหลายๆองค์กรโดยเฉพาะองค์กรภาคเอกชน ก็ทำพื้นที่สุขภาพคำว่าพื้นที่สุขภาพก็คือทำให้เขาเข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วม คือภายใต้กฎหมายเราเนี่ยเราเองต้องรับฟังความคิดเห็น จากทุกภาคส่วนเลยนะฮะไม่ว่าจากคนกำหนดนโยบายจากโรงพยาบาลผู้ให้บริการผู้ประกอบวิชาชีพแม้กระทั่งประชาชน
อืม
นะครับ
คนพิการผู้สูงอายุ
ครับ ถูกต้องครับ
เด็กสตรีอะไรคน
ครับทุกกลุ่มเลย
ทุกกลุ่มเลยอืม
ฮะซึ่งเขาก็จะมา บางครั้งก็อาจจะบ่นๆมาบ้างบางครั้งก็อาจจะให้ข้อมูลข้อเป็นข้อเท็จจริงบ้างว่าเนี่ยบางอย่างไปรับบริการแล้วก็ยังไม่ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของ feedback เข้ามาและทำให้เรามีการพัฒนา นะครับอันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งในขณะเดียวกันเราก็มีการเชื่อมโยงกับพวกเครือข่ายสุขภาพอะไรทั้งหลายแหละนะครับที่จะไปร่วมกันผลักดันหรือว่าไป ร่วมกันทำความเข้าใจเพื่อให้ประชาชนบางกลุ่มที่เขาอาจจะเข้าไม่ถึงสื่อเข้าไม่ถึงข้อมูลได้ทราบว่าจริงๆเนี่ยระบบหลักประกันเนี่ยให้กับสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เครือข่ายเหล่านี้เขาไปขยายวงต่อไปให้ทำความเข้าใจว่าตรงนั้นตรงนี้ไปรับบริการได้นะสิทธิประโยชน์อย่างนี้เขาสามารถรับบริการได้ทันทีอะไรทำนองนี้นะฮะ
<laughs>